สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมมงคลกรรณิกาเช่นเคยนะครับ ทาง YouTube Channel กับข่าวหนองคาย GooDnews นะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวสารดีๆ มีสาระและก็เป็นข่าวใกล้ตัวได้ง่ายๆครับ โดยการกดติดตามครับ วันนี้ผมยืนอยู่ที่ห้องประชุมโรงพยาบาลหนองคายนะครับ โดยกลุ่มธุรกิจเชื้อเพลิงปตทนะครับได้ เดินทางมามอบเงินจำนวน หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะครับให้กับบุคลากรทางการแพทย์ในการปฏิบัติหน้าที่ในเรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ครับ
วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมเวลา สิบเอ็ด นาฬิกา ณ ห้องประชุมชั้น สี่ โรงพยาบาลหนองคาย กลุ่มตัวแทนจำหน่าย สถานีบริการน้ำมัน ปตท.จังหวัดหนองคาย เป็นตัวแทนบริษัท ปตท.น้ำมัน และการค้าปลีกจำกัดมหาชน ได้มอบเงินจำนวน หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท ให้กับโรงพยาบาลหนองคาย โดยมีนายแพทย์วิเชียรรุ่งทิติธรรม ผู้อำนวยการโรงพยาบาลหนองคาย เป็นตัวแทนแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลหนองคาย เป็นผู้รับมอบ ทั้งนี้เพื่อนำไปใช้ในกิจกรรมสนับสนุนควบคุมการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในจังหวัดหนองคาย เพื่อให้ชาวหนองคายได้กลับมาดำเนินชีวิตเป็นปกติสุขโดยเร็วนะครับ ทั้งนี้ปตท.มีโครงการมอบเงินสนับสนุนให้กับโรงพยาบาลต่างๆ ทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด โดยสนับสนุนเงินต้นให้จังหวัดละ หนึ่งแสน บาทจากนั้นได้ขอความอนุเคราะห์ไปยังสถานีน้ำมันเชื้อเพลิงในจังหวัดหนองคาย ร่วมสมทบทุนบริจาค ด้านนายแพทย์วิเชียรรุ่งทิติธรรม ผู้อำนวยการโรงพยาบาลหนองคายกล่าวว่า ต้องขอขอบคุณกลุ่มปตท.ที่ได้ร่วมสมทบทุนต้านภัยโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้ ซึ่งณปัจจุบันนะครับ จังหวัดหนองคายมีผู้ติดเชื้อจำนวน เจ็ดสิบ คน ยังไม่มีผู้เสียชีวิต และสถานการณ์เริ่มดีขึ้นส่วนผู้ที่มารับการรักษาหายขาดหลายคน เหลือเพียง เจ็ดถึงแปด คนเท่านั้นนะครับ สุดท้ายขอให้ธุรกิจปตท.เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป
ก็ ผมในนาม โรงพยาบาลหนองคายนะฮะต้องขอบคุณ ทีมงานปตท.ที่มาสนับสนุนในการร่วมช่วยกัน พ้นวิกฤตโควิด สิบเก้า นะครับ ปัจจุบันนี้ จังหวัดหนองคาย ติดเชื้อโควิดทั้งหมด เจ็ดสิบ คนนะครับ ซึ่งไม่มากนะฮะ แล้วก็ สี่ห้า วันก่อนเนี่ยยังไม่พบเลยนะครับ เพิ่งพบเมื่อวานนี้รายเดียว ซึ่งสถานการณ์ดีขึ้นนะครับ เราก็ได้มีการตรวจรักษาและเปิดโรงพยาบาลสนาม ซึ่งคนไข้ที่มารักษาเนี่ยก็ หายขาดนะครับ นะส่วนตอนที่ที่รักษาอยู่ก็เหลืออยู่ประมาณสักเจ็ดแปดราย นะครับ ซึ่งอาการไม่หนัก มันไม่มีคนเสียชีวิตในจังหวัดพื้นที่ของเรานะครับ เพราะงั้นก็ต้องขอบคุณนะฮะทีมงานของปตท.ทุกคนนะฮะที่มีส่วนร่วมช่วยกันในการมาช่วยเหลือภาวะโควิด สิบเก้า นะครับ ขอให้กิจการของท่านทั้งหลายจงเจริญรุ่งเรืองนะครับผมนะฮะนะฮะให้มียอดขายติดอันดับของประเทศนะครับ ครับ ครับขอบคุณครับ ครับ
ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมข่าวหนองคาย Good News ทาง YouTube Channel แล้วก็ให้เกียรติกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานของทีมข่าวครับ วันนี้ผมมงคลกนิกาพร้อมด้วยทีมข่าวต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่อีกครั้งครับ สวัสดีครับ